สวัสดีจ้า ย่าหมุนเบลเยี่ยม สาวสกลคนภูพาน วันนี้จะพามาอัปเดตชีวิตของวัวหน้าหนาว ดูซิว่ามันอยู่กันยังไง นี่จะเป็นโรงเรือนค่ะ หน้าหนาวเขาจะเอาไว้ในโรงเรือนสำหรับวัว เจ้าของเขาก็จะให้อาหารให้หญ้า เนี่ยวัวนมจ้ะ วันนี้มาอัปเดตฟาร์มวัวเพื่อนบ้าน แม้แต่วัวก็ยังลำบากเด้อวัวเมืองนอก เจ้าของเขาจะพูดอยู่เยะเยะนี่เขาก็จะตุนเฟืองไว้ ฟางข้าว อุ้ยก็จะประมาณนี้ เหมือนบ้านเราแหละ นอน กินนอนชีวิตของวัว เจ้าของฟาร์มเขาไม่ให้ถ่ายข้างหน้านะ เขาให้ถ่ายแค่ข้างหลัง <laughs> อ้าว น่ารักจังเลย เคี้ยวเอื้องอยู่ เขาคงกลัวเนาะ กลัวมาดามไทโรเด เอ๊ะล่ะ สนใจมาก ปกติเขาไม่ให้แตะนะ ชอบค่ะ บ้านอยู่ใกล้ฟาร์มก็ดีอย่าง บางทีก็ต้องมาขอขี้วัวเขาไปทำ ไปปลูกผัก เจ้าของฟาร์มเขาใจดีมากๆ โอ้ตัวนี้มีหมายเลขด้วย 8556 ตัวนี้ เท่าไหร่ 8554 ให้หวยเหรอ อินโนเวนแต่ว่า เอล่ะ มันไม่คุ้นมันก็ไม่ให้เตะนะ ไงลูก เล่นด้วยไม่ได้เลย เลียละเลียใหญ่ละ เลียละใหญ่ละ <laughs> คงเค็มเนาะ แต่ว่า โทซาเล่ละเมมาดาม เนี่ย น่ารักไหมคะ นี่ก็คืออาชีพหนึ่งนะที่น่าสนใจ น้องวัว โทซาเล่ เอ๊ะโทซาเล่ละเมมาดาม เอลาเอลา ชอบแต่มันไม่ให้เล่นด้วย อันนี้ก็คือ วัวหนุ่มเขาจะแยกกันนะ จะแยกวัวหนุ่มวัวสาว วัวที่คลอดใหม่ เขาก็จะขุนแต่ละคอกละคอก อันนี้ฟาร์มนี้ไม่ใหญ่ประมาณ40กว่าตัว เดี๋ยวให้ดูทุกฟาร์มเลย ทุกคอกเลยอันนี้วัวสาว เห็นไหมวัวสาวตัวอ้วนจำม่ำเลย อันนี้ ตัวสุดท้ายนะสงสัยจะเป็น วัวตัวผู้ตู้หู้ ตู้หู้ ไม่กล้าเข้าใกล้นะกลัวมันกระโดดใส่ วัวตัวผู้ อันนี้ฟางข้าวค่ะ เจ้าของเขาก็จะไปซื้อมาตุนไว้ ให้วัววันนี้กินทั้ง น่ารักมาก ย่าหมุนบ้านอยู่ใกล้ฟาร์มเนี่ยจะมาเที่ยวบ่อยๆ เจ้าของฟาร์มที่นี่ใจดีมาก มีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ สวย ถ้าใครมี ที่ เยอะๆน่าสนใจนะคะ ฟาร์มวัวนม โอ้ อ้วนจำม่ำเลย กุ๊กกู กุ๊กกูอีโนเอล เอล่ะ อุ้ยน่ารักจังเลย นี่ตัวใหญ่ๆ อ้วนจำม่ำเลย เอล่ะ